ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะชาวกรกฎก็ปรากฏว่าดวงดาวทั้งหลายนั้นจะไปชุมนุมไปรวมตัวกันอยู่ในภพปุตตะที่หมายถึงสิ่งใหม่ๆหมายถึงการเริ่มต้นจึงส่งผลให้หลายคนนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงเข้ามาจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะส่วนดาวอาทิตย์ค่ะดาวเจ้าเรือนการเงินของเจ้าชะตาก็กำลังจะโคจรย้ายออกจากตำแหน่งที่อ่อนกำลังและตรงนี้ก็จะเกื้อหนุนให้นะคะในเรื่องของเงินทองรายได้ที่คุณคาดหวังจะมีเข้ามาแบบเต็มไม้เต็มมือมากขึ้นก็ถือว่าในหลายท่านเนาะคุณจะได้พบกับช่องทางใหม่ๆที่จะสร้างเงินสร้างรายได้อย่างมากมายเข้าสู่กระเป๋าเจ้าชะตามีโอกาสจะได้รับโชคดีหรือจะมีความน่ายินดีหลายประการเข้ามาส่วนดาวดวงอื่นๆนะคะที่โคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้นจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนคุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎค่ะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณอาจจะไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีกรกฎรับฟังคำพยากรณ์ได้นะคะ และก็ชาแนลของแม่หมอนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็สำหรับประเด็นนะคะที่แม่หมอมองว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นของชาวกรกฎทั้งหลายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแม่หมอก็จะขอโฟกัสไปที่ดาวอังคารนะคะที่กำลังโคจรทับลัคนาเกิดของคุณไปตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนนะคะ ก็แน่นอนค่ะชาวกรกฎว่าดาวอังคารจะโคจรแบบไม่ปกติอยู่ในราศีเกิดของคุณเนาะก็เลยอาจจะส่งผลให้ชาวกรกฎในช่วงเดือนนี้เดือนหน้าคุณจะขยันเป็นพักๆนะคะจะมีความขี้เกียจเป็นพักๆบางวันคุณก็จะวุ่นวายทำนู่นทำนี่อยู่ไม่หยุดแต่ว่าในอีกวันต่อมาอยู่ๆคุณก็อาจจะหมด passion ไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นและตรงนี้นี่แหละค่ะจะทำให้คุณรู้สึกต่อต้านตัวเองนะคะจะชอบคิดว่าทำไมเราไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะหลายสิ่งหลายอย่างก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณตั้งใจตรงนี้แม่หมอขอให้ชาวกรกฎทั้งหลายคุณอย่าได้ไปกดดันตัวเองนะคะอะไรที่มันไม่ได้ไม่ไหวก็จะต้องปล่อยมันไปก่อนนะคะและสำหรับอารมณ์นะคะความรู้สึกแบบนี้นะคะกว่าจะหายไปจากตัวคุณนั้นคุณก็จะต้องรอให้ดาวอังคารกลับมาโคจรเดินหน้าได้ก่อนนะคะ และอีกประเด็นที่แม่หมอมองว่าน่าจะบั่นทอนชาวกรกฎก็คือดาวศุกร์ค่ะเพราะว่าตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งอริในดวงชะตาจึงส่งโอกาสให้ชาวกรกฎนั้นมีเกณฑ์นะคะจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับที่บ้านนะคะเช่นบ้านช่องที่อยู่อาศัยรถราที่ใช้อยู่เป็นประจำจะเกิดปัญหานะคะจะเสียจะต้องซ่อมแซมหรือเราจะแปลกันว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งนะคะจะผิดใจกับคนในครอบครัวจะทะเลาะกับเครือญาติก็ได้เช่นกันนะคะเอาล่ะอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับสิ่งที่ดีมากๆของชาวกรกฎนั้นก็จะมีอยู่เช่นกันนะคะเพราะว่าตั้งแต่สิบหกพฤศจิกายนค่ะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรออกจากจุดที่ด้อยนะคะจากจุดที่อ่อนกำลังและดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งปุตตะจะมีดาวพระเกตคอยกระตุ้นนะคะแล้วก็ยังเล็งไปที่ดาวมฤตยูด้วยนะคะแม่หมอก็เลยมองว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะตรงนี้ถือว่าจะส่งผลให้ชาวกรกฎคุณมีเกณฑ์นะคะจะได้เงินได้ทรัพย์จากช่องทางใหม่ๆเข้าสู่กระเป๋ามากขึ้นหลายคนเรียกว่าคุณอาจจะได้เงินได้โชคมาในรูปแบบที่ไม่คาดฝันหรือจะเป็นโอกาสที่ดีที่ตัวของคุณนั้นจะได้เริ่มต้นจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะได้งานใหม่ได้ลงทุนทำธุรกิจเปิดร้านค้าขายหรือใครค่ะที่คุณอยากมีบุตรมีบริวารก็ถือว่ายังมีเกณฑ์เกี่ยวกับการตั้งครรภ์เข้ามาในช่วงนี้หรือบางท่านคุณก็อาจจะได้สัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเข้าบ้านและก็บอกเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าจะเป็นลูกหลานช่วงนี้ชาวกรกฎนั้นก็จะมีความใส่ใจจะทนุถนอมเป็นอย่างดีนะคะ ในด้านการงาน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานก็โคจรทับลัคนาราศีเกิด ดังนั้นถ้าหากแม่หมอจะไปบอกกับชาวกรกฎว่าช่วงนี้คุณจะไม่หนักไม่เหนื่อยเลย ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เอาล่ะอย่างไรก็ตามแม่หมอก็ขอแนะนำเนาะว่าชาวกรกฎคุณอย่าเคร่งเครียดนะคะ อย่ากดดันในเรื่องของการงานจนมากเกินไป เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเสียสุขภาพเสียความรู้สึกก็ได้คือบางงานนะคะที่เราทำนะคะเราก็อาจจะทุ่มเทลงไปอย่างเต็มที่ แต่ว่าผลตอบรับมันก็อาจจะกลับมาน้อยนะคะ เนื่องมาจากว่าในช่วงนี้ค่ะชาวกรกฎดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะโคจรอ่อนกำลังนะคะ แล้วก็ยังโคจรผิดปกติเดินช้าด้วยนะคะ ก็เลยส่งผลให้ในเรื่องของการงานความรับผิดชอบของคุณนั้นจะมีความล่าช้าอาจจะถูกเลื่อนนัดหมายอยู่บ่อยๆก็ได้แต่ว่าในข้อดีนะคะ แม่หมอมองว่าเป็นโอกาสนะคะ ที่หลายคนคุณจะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะได้งานใหม่ หรือว่าจะได้ลงทุนนะคะ จะได้ทำธุรกิจใหม่ๆก็ได้ เพียงแต่ต้องบอกก่อนนะคะ ชาวกรกฎว่าอย่างไรก็ตามช่วงนี้ อย่าได้ไปคาดหวังอะไรที่มันมาแบบปุ๊บปั๊บนะคะ เพราะว่าความสำเร็จของชาวกรกฎนะคะ ในช่วงที่ดาวอังคารโคจรอ่อนกำลังต้องบอกเลยค่ะว่าจะมาแบบทีละเล็กทีละน้อย แต่จะมาแบบเรื่อยๆมากกว่านะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภเอาละค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้เนาะดวงการงานของเราจะยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควร แต่ว่าในเรื่องของการเงินการหารายได้นั้น กลับจะดูดีขึ้นมามากกว่าช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวการเงินของคุณนะคะ จะยังโคจรได้มาตรฐานที่เป็นนิด แปลว่าน้อย แปลว่าต่ำต้อยนะคะ ส่งผลให้บางคนบางท่านนะคะ หากคุณวางแผนการเงินไม่ดีนะคะ ครึ่งเดือนแรกต้องบอกเลยว่า การเงินการทองจะอยู่ในสภาพที่ติดขัด หรือว่าจะมีความฝืดเคืองเข้ามา คนค้าคนขายก็จะเป็นช่วงที่ยอดการค้าตกต่ำลงไปนะคะแต่ว่าพอหลังวันที่ สิบหก ค่ะชาวกรกฎ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งปุตตะนะคะ จะกลับมามีกำลังที่เข้มแข็งมากขึ้น แถมยังจะไปชุมนุมนะคะ โคจรร่วมกับดาวอีกหลายดวง จึงส่งผลให้การเงินการหารายได้ของเจ้าชะตานะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ จะมีความปังจะมีความสมหวังเข้ามาหลายคนจะมีทั้งรายได้เสริมรายได้หลัก จะมีเงินจากช่องทางใหม่ๆไหลเข้าสู่กระเป๋า และภพปุตตานั้นก็ยังเป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ นั่นก็แปลว่าคุณกำลังจะมีลาภผลนะคะ จะโชคดีจะถูกหวย หรือเราจะแปลว่าเด็กๆคนอายุน้อยกว่า ลูกหลานบริวาร จะนำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณก็ได้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ช่วงนี้ดาวเสาร์ก็โคจรเป็นมรณะ ส่วนดาวศุกร์ก็โคจรเป็นอริกับดวงชะตา ดังนั้นใครที่ยังโสดนะคะ ยังไม่มีแฟน แม่หมอแนะนำว่าช่วงนี้ ขอให้คุณอยู่เฉยๆจะดีที่สุดค่ะ เพราะหากที่ใดมีความรักที่นั่นก็มักจะมีความทุกข์รอคุณอยู่ เอาล่ะแม่หมอก็ขอให้คุณอยู่แบบโสดๆ สวยๆ หล่อๆกันไปก่อนนะคะและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ เราก็ได้เจอกับคนที่คู่ควรนะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนนะคะ ระยะนี้จะเป็นจังหวะเวลาที่ต่างคนก็ต่างเบื่อหน่ายกันและกัน พอคุยกันนะคะ ก็มักจะมีปากเสียงจะทะเลาะกันได้ง่าย และในบางท่านนั้นเป็นไปได้ค่ะว่าคนในครอบครัวจะมีบทบาทนะคะ จะมีส่วนที่ทำให้ความรักของคุณจะทั้งเจ็บและก็ขมเอามากๆนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ก็ชาวกรกฎนั้นเนาะคุณจะต้องระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะ เช่นบางทีนะคะ เราจะไปซ่อมแซมบางอย่างเนาะ เช่น ปีนขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟแล้วพลาดนะคะ บางคนก็จะตกบันไดจะสะดุดล้มหรือจะไปเหยียบกรวดนะคะ จะโดนของมีคมทิ่มตำเอาก็ได้นะคะ และก็สำหรับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดกล้ามเนื้อปวดหลังปวดไหล่ หรือว่ากล้ามเนื้อจะอักเสบเอาก็ได้นะคะ ในส่วนวันที่ดวงไม่ดีนะคะ อารมณ์ก็ไม่ดีแถมคนใกล้ตัวยังชวนทะเลาะ จะได้แก่วันที่ ห้า หก เก้า สิบ สิบแปด และวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ หกถ้วย อัศวินคทา และคิงเหรียญนะคะ เอาละค่ะ ชาวกรกฎทั้งหลายคะ ไพ่ใบแรกของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็เป็นไพ่หกถ้วยค่ะ และแม่หมอก็ถือว่าน่าจะเป็นไพ่ที่มีพลังงานในด้านที่ดีนะคะ ในด้านที่บวกอยู่พอสมควร แปลว่าชาวกรกฎนะคะ มีโอกาสจะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละค่ะ ที่จะไปคอยช่วยเหลือคนอื่นก็ได้และหกถ้วยนั้นก็ยังหมายถึงมิตรภาพนะคะ การที่เจ้าชะตาจะได้รับของขวัญของฝาก การที่คนเก่าๆ คนที่คุณเคยรู้จักในอดีตก็จะปรากฏตัวขึ้นมาให้คุณได้พบเจออีกครั้งนะคะ ส่วนไพ่อัศวินคทานะคะ ไพ่ใบกลางนั้นก็หมายถึงการบุกตะลุยการต่อสู้การดิ้นรนเพื่อที่จะได้ในสิ่งที่อยากได้อยากมีนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าหากเราพูดถึงภาระการงานต้องบอกเลยนะ ชาวกรกฎว่าช่วงนี้งานจะเยอะงานจะหนักนะคะ หรือว่าจะมีอะไรให้คุณต้องทำนะคะ จะต้องใช้พลังงานในการแก้ไข เคลียร์ปัญหาต่างๆนะคะ บางคนก็จะต้องเดินทางไปนั่นมานี่อยู่ตลอดเวลา และในช่วงนี้เนาะชาวกรกฎดาวอังคารก็โคจรทับตัว ส่วนดาวศุกร์ก็ยังโคจรเป็นมหาจักรอีกด้วย นั่นก็แปลว่ามันจะต้องสู้ก่อนเหนื่อยก่อนนะคะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็จะมีผลสำเร็จตอบแทนกลับมาเป็นความภาคภูมิใจของคุณนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะชาวกรกฎอย่าลืมว่าดาวอาทิตย์ดาวการเงินของคุณนะคะ ในช่วงนี้ก็จะกลับมามีกำลังที่เข้มแข็งอีกครั้งนะคะ และดาวอาทิตย์ก็จะได้รับพลังงานจากดาวหลายดวงในตำแหน่งปุตตะ แม่หมอจึงมองว่าอย่างไรก็ตามนะคะ น่าจะเป็นจังหวะที่งานเหนื่อยงานหนักก็จริง แต่คุณก็จะมีแรงดึงดูดนะคะ ให้โชคลาภเงินทองทรัพย์สินเข้ามานะคะ คู่ดาวพุธดาวอาทิตย์นั้นนะคะ แปลว่าเจ้าชะตาจะได้ใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญานะคะ จะได้สร้างเงินสร้างทรัพย์จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ นั่นก็คือความหมายของคิงเหรียญไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ที่แปลว่าความมั่นคงมั่งคั่งทางการเงิน เอาล่ะสำหรับใครเนาะที่ลงทุนลงแรงมาก่อนหน้า เหนื่อยหนักฝ่าฟันมาก่อนหน้า ก็ถือว่าคุณมีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่ จะได้กำไรก้อนโตนะคะ ดังนั้นในที่สุดแล้วค่ะ แม่หมอก็ขอให้ชาวกรกฎทุกท่านนะคะ ขอให้คุณนั้นจงโชคดี มีความสุขความสมหวัง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้น จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแนะนำให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ